รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็เหน็บหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆ จะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการ ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝัน
สนับสนุนโดย ออดัส เอ็กซ์ตร้า โทนิคและแชมพู
หนทาง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฝันให้ไกลไปให้ถึงครับผม คุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะครีมต้องมาแอบย้อนวัยนิดนึง เพราะว่าตอนนี้เรายืนอยู่ในโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา English Program นะครับ ซึ่งวันนี้นะแขกรับเชิญที่จะมาร่วมพูดคุยกันนะครับ ไม่ใช่อาจารย์ หรือว่าบุคลากรอื่นๆแต่อย่างใดนะฮะแต่ว่าเป็นน้องมัธยมนะครับ ซึ่งเพิ่งจะประสบความสำเร็จนะครับกับการแข่งขันระดับนานาชาตินะฮะ International Students Conference ประจำปี สองพันสิบสาม ครั้งที่ สี่ นะฮะ ซึ่งเขามีการจัดการแข่งขันกันขึ้นที่เมืองปีนังประเทศมาเลเซียนะครับ ซึ่งโอ้วันนี้น้องเขาจะมาแชร์เคล็ดลับเทคนิคนะครับ แล้วก็มาบอกเล่าถึงประสบการณ์ต่างๆ รวมถึงมาดูในเรื่องของอุปสรรคและความท้าทายว่าเขาผ่านสิ่งต่างๆ เหล่านั้นมาได้ยังไงนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขารอเราอยู่ด้านนู้นแล้ว ขออนุญาตไปพบกับน้องก่อนนะครับ ตามมาเลยฮะ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะเราอยู่กับแขกรับเชิญของเราในวันนี้แล้วนะครับ น้องจอช ฐิติพล สินเครือสวนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าดีกรีน้องแน่นเหลือเกินนะครับ เพราะว่าน้องคือตัวแทนนักเรียนโรงเรียนมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับเป็นตัวแทนของประเทศไทยนี่แหละ
ครับ
นะฮะที่สามารถไปคว้ารางวัลมาได้จากการประชุมนานาชาติ เอส ไอ เอส ซี สองพันสิบสาม ที่ประเทศมาเลเซีย
ครับ
นะเดี๋ยวก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงก่อนว่าการประชุมนานาชาติ เอส ไอ เอส ซี สองพันสิบสาม เนี่ยคืออะไร
ครับการประชุม เอส ไอ เอส ไอ เอส ซี สองพันสิบสาม คือการประชุมระหว่างประเทศนานาชาติโดยเน้นที่อ่าประเทศสมาชิกในอาเซียนนะครับผมเพื่อมา
ครับผมก็คือสิบประเทศอาเซียนอ่าฮะ
ใช่ครับผมแต่ก็จะมีประเทศพวกไต้หวันคอสตาริกานี่ก็มาเข้าร่วมด้วย
เขาก็มาจอยกับเราด้วย
ใช่ครับผมก็
ครับผม
หัวข้อในแต่ละปีก็จะแตกต่างกันไปนะครับโดยปีนี้ก็ได้เป็น
อือฮึ
moral and ethics ก็คือเป็นจริยธรรมศีลธรรมในอาชีพต่างๆครับ
ครับผมทีนี้พูดถึงหัวข้อเดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะงงว่าเอ๊ะยังไงแต่ละปีมันแข่งขันไม่เหมือนกันเหรอหรือยังไง
ใช่อ๋อแต่ละปีธีมการแข่งขันก็จะเปลี่ยนไปแล้วแต่คณะกรรมการจัดการนะครับก็อย่างปีที่แล้ว
ครับผม อือฮึ อือฮึ
เป็นธีมเกี่ยวกับ business ก็คือเป็น เกี่ยวกับธุรกิจ
ครับผม
ครับแต่ปีนี้เขาเปลี่ยนเป็น moral and ethics ก็คือเป็นศีลธรรมกับจริยธรรมในการดำเนินในการดำเนินอาชีพต่างๆครับผม
อือฮึ ครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะไปลงลึกกันนะว่าแต่ละอย่างไอ้ไอ้ที่เขาบอกในเรื่องจริยธรรมศีลธรรมเขามีวิธีการแข่งขันยังไงแต่นี้ถามถึงที่มาที่ไปกันดีกว่าครับ
ครับผม ครับผม
ทำยังไงเราถึงได้เป็นตัวแทนประเทศ
ก็เริ่มจากคัด
อือฮึ
อาจารย์ก็จะคัดนักเรียนในโรงเรียนก่อนใช่ครับแล้วก็แต่ละโรงเรียนให้ส่งหัวข้อการแข่งขันรอบแรกคือจะได้รับหัวข้อการแข่งขันรอบการแข่งขันรอบแรกมาแล้วก็
ภายในโรงเรียนนะ ครับผม
เราก็ส่งเอกสารกลับไปทีนี้เขาก็จะคัดให้เหลือหกทีมสุดท้ายเพื่อ
อือฮึ เอกสารที่เราส่งกลับไปเป็นเป็นเอกสาร
เป็น เป็นเอกสารเหมือนกับ คำการวิเคราะห์อะเขาจะให้บทความเรามาให้วิเคราะห์ว่า
อ่า ครับผม
จริยธรรมอันนี้ควรจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วก็ส่งคำตอบของเราเนี่ยกลับไปแล้วก็เขาจะคัดหกทีมสุดท้าย
อือฮึ ครับผม
ซึ่งประเทศไทยก็ผ่านโรงเรียนเดียวก็คือโรงเรียนสาธิต
อ่าฮะก็คือโรงเรียนของเรา
ใช่ครับผม
สาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาและเราก็เป็นตัวแทนโรงเรียนด้วย
ครับผม ใช่ครับ
ถือว่าเป็นตัวแทนประเทศไปพร้อมๆกันนะฮะ
ครับผม
ทีนี้อยากทราบว่าในการเข้าแข่งขันนี้เขามีกี่ประเทศอะไรยังไงกันบ้าง
การแข่งขันปีนี้มีทั้งหมดสิบเอ็ดประเทศครับผมก็จะมีประเทศในอาเซียนทั้งหมดแล้วก็จะมีไต้หวันแล้วก็มีคอสตาริกาที่มาเข้าร่วม
ครับผม อือฮึ ครับ เขาเพิ่มเข้ามา
ครับผม
อ่าทีนี้อยากรู้ว่าเรื่องของอ่าเราไปถึงเสร็จปุ๊บเรามีวิธีการเตรียมตัวยังไงในการที่จะเข้าแข่งขัน
การเตรียมตัวก็หลังจากที่เรารู้ว่าเราผ่านรอบสอ่ารอบสองนี้เราก็
ครับผม
เราก็ต้องมา มาประชุมกันว่าเราจะดีลกับการหัวข้อรอบสองยังไงเพราะเขาจะให้เป็นหัวข้อใหญ่มาแต่เรายังไม่รู้หัวข้อในการไปแข่งงั้นเราก็ต้องหาข้อมูลไว้ทุกหัวข้อย่อยเลยในการ
อ่าฮะ ครับ อือฮึ ก็ต้องเตรียมตัวไว้ทุกทุกรอบด้าน
ใช่ใช่ครับ
ครับผมการแข่งขันของเราเนี่ยมันเป็นการแข่งขันเป็นทีมถูกไหมฮะ
ใช่ครับผม
แล้วทีมของเราเรามีกี่คน
จริงทีมมีทั้งหมดสี่คนครับผมก็คือมี
ครับผม
นายภูมิพัฒน์มีนางสาวชนิธิดาแล้วก็มีนายคณิสรแล้วก็ตัวผมนะครับผมสี่คน
อ่าก็มีเพื่อนอีกสามคนรวมกับผมอีกเป็นสี่คนทีนี้หลังจากที่เราฟอร์มทีมกับเพื่อนอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเข้าสู่สนามแข่งขันเขาจะมีหัวข้อกำหนดมาให้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ ครับ นะครับ ครับ อ่าใช่ครับเป็นหัวข้อใหญ่
อ่าฮะ
กำหนดมาให้แล้วก็
ยกตัวอย่างหัวข้อใหญ่ให้เราฟังนิดนึง
อ่าจะมี work ethics ก็คือเป็น เกี่ยวกับการทำงานปกติปกติแล้วก็ business ethics ก็คือเกี่ยวกับการเกี่ยวกับ
อือฮึ ดำเนินธุรกิจอ่าฮะ
อาชีพทางธุรกิจแล้วก็ medical ethics ก็คือเกี่ยวกับการแพทย์
ครับผม
ครับผมซึ่งเราไปจับฉลากแล้วก็ได้ medical ethics มา
อ่าฮะเกี่ยวกับด้านการแพทย์เกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรม
ครับผม ใช่ครับ ครับในการดำเนินชีวิตแพทย์
ทีนี้ หัวข้อใหญ่เราได้มาปุ๊บหัวข้อย่อยล่ะเขากำหนดมาให้เราไหมหรือว่าเรา
หัว
เลือกกันเอง
หัวข้อย่อยนี่คือเราต้องมาเลือกเองครับว่าจะหยิบตรงไหนไปซึ่งเราก็เลือกหัวข้อที่เป็นประเด็นในประเทศไทยก็คือ abortion การทำแท้ง
นั่นคือ ครับผม
ครับในวัยรุ่นใน teenage ไปไปในการแข่งขันครับ
อ่าฮะ อ่าครับผมทีนี้คุณผู้ชมครับช่วงหน้านะฮะอยากให้ติดตามชมกันให้ดีนะครับเพราะว่าเรามีเคล็ดลับเทคนิคนะครับรวมถึงเรามาดูกันนะครับว่าน้องๆนะครับคนเก่งของเราเนี่ยสามารถที่จะผ่านอุปสรรคและความท้าทายต่างๆมาได้ยังไงติดตามชมช่วงหน้ากับฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
ผมก็
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
สำนักงานกสทช มีหน้าที่บริหารกำกับดูแลและจัดสรรคลื่นความถี่กิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์กิจการโทรคมนาคมและกำกับดูแลการใช้เลขหมายโทรคมนาคมรวมถึงการพิจารณาอนุญาตการกำหนดหลักเกณฑ์ประเภทกิจการโครงสร้างอัตราค่าบริการตลอดจนการออกระเบียบเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของกสทชตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
สนับสนุนโดย ออดัส เอ็กซ์ตร้า โทนิคและแชมพู
ช่วงนี้สนับสนุนโดยแป้งทอดกรอบโกกิ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะฮะรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงครับผมวันนี้นะฮะเรายังคงนั่งคุยอยู่กับน้องจอร์จนะครับตัวแทน
ครับ
ไทยนะครับที่สามารถไปคว้ารางวัลระดับประเทศมาได้นะครับผมซึ่งก็ถือว่านอกจากเป็นตัวแทนของประเทศแล้วก็ยังเป็นตัวแทนของโรงเรียนด้วยนะที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา
ครับ ครับ ครับผม ครับ
เรามาคุยกันต่อนะครับเรื่องของการทำงาน
ครับ
นะฮะซึ่งในก่อนที่เราจะประสบความสำเร็จอย่างที่เราเพิ่งได้มาเนี่ย
ครับผม
เชื่อแน่นอนว่าเราจะต้องพบเจอกับอุปสรรคและปัญหาต่างๆ
ครับ
พอจะยกตัวอย่างให้เราฟังสักอย่างสองอย่างนะครับว่าเราผ่านอุปสรรคอะไรกันมาบ้าง
อ่าก็อย่างแรกเลยนะครับเวลา การทำงานเป็นการทำงานช่วงปิดเทอมเพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยมีธุระต่างกันเพราะฉะนั้นการที่จะนัดมาประชุมกันทั้งหมดทุกคนเนี่ยเป็นเรื่องค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นวันไหนที่เราว่างพร้อมกันหมดเราก็มาประชุมตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย
ครับ อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ก็เสียสละเวลาทั้งวันไปเลยครับผม
ต้องทุ่มเทนะได้ข่าวว่ามีการคละทีมคละเพื่อนกันด้วย
อ๋อก็อันนี้ก็เป็นเป็นปัญหาใหญ่เลยครับเพราะไปถึงปุ๊บเขาคละทั้งเพื่อนแยกประเทศทุกทุกคนเลยเพราะฉะนั้นการที่เราจะรวมกลุ่มกันในการประชุมการทำงานเนี่ย
ครับผม
ไม่มีโอกาสเลยเราเลยต้องสละเวลาพักของเราเพื่อมาซ้อมซ้อมบทซ้อมละครครับบางวันก็ตีสองตีสามต้องต้องเสียเวลานอนมาซ้อมกันจนครับผม
อือฮึ ครับผม อือฮึ ครับผมซึ่งปัญหาและอุปสรรคต่างๆก็มีอย่างที่บอกไป
ใช่
มีในแง่ปัญหาด้านจิตใจกันบ้างไหมว่าเรารู้สึกท้อแท้ท้อถอยอะไรอย่างงี้บ้างไหมฮะ
ก็ มีท้อไหมก็ก็มีบ้างครับผมเพราะแรงกดดันอะไรก็มีเพราะ อย่างปีที่แล้วนี่
ครับ
โรงเรียนก็ได้ส่งไปแล้วไปคว้าที่สามมาเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความกดดันอยู่ที่ว่าปีนี้ใช่
อือฮึ ว่าปีนี้จะทำได้ดีเท่าปีก่อนไหม
ครับผม
อ่าแล้วเราเอาชนะ ปัญหาต่างๆเหล่านั้นมาได้ยังไงวิธีแก้ปัญหา
ก็ก็อย่างไปที่นู่นอุปสรรคแรกที่เจอเลยเนี่ยคือการค้าประเทศ พอค้าประเทศปุ๊บ เวลาในการรวมกลุ่มในการประชุมการทำงานเราเนี่ยก็ไม่มีเพราะฉะนั้นทุกคน ทุกคนก็ เวลาเวลาพักทุกคนก็จะมารวมกลุ่มกันเพื่อเพื่อมาประชุมก็ตรงนี้อาจจะเป็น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 จุดจุดแข็งที่เรามีทีมเวิร์กที่ทุกคนเสียสละ เสียสละเวลาพักเสียสละ เวลาที่จะได้ผ่อนคลายบ้างทุกคนมาคิดงานมาช่วยกันทำงานทุกคนตรงนี้น่าจะเป็นแรงที่ผลักให้เราประสบความสำเร็จครับ
เป็นเรื่องของความร่วมมือร่วมใจร่วมแรงกันเนาะ
ใช่ ครับผมก็อย่างเวลา เวลานอนสี่ทุ่มหลังสี่ทุ่มเราก็ต้องมีการการซ้อมเพื่อไปแข่งขันรอบสองอีกครับบางคนไม่เคยนอนดึกนี่ก็นอนตีสองตีสามอะไรเงี้ยครับผมก็
ฮะ อ่าฮะ
ทุกคนก็เสียสละจริงๆแล้วก็ทุ่มเทมากในการการทำงานครั้งนี้ครับ
ทีนี้อยากทราบถึงเบื้องหลังบ้างล่ะหลังจากเบื้องหน้าเราพอรู้กันไปละอาจารย์นะฮะคุณครูในโรงเรียนมีส่วนมากน้อยแค่ไหนกับความสำเร็จของเราในครั้งนี้
ครับผม อาจารย์มีส่วนค่อนข้างมากครับผมอาจารย์ที่ปรึกษาทีมอาจารย์แนนก็จะเป็นคนที่ให้คำแนะนำทุกอย่างครับก่อนก่อนที่จะไปรวมถึงตอนที่ไปด้วย
ครับผม อือฮึ
เป็นให้มุมมองที่ต่างกันระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ครับผมก็เราก็สามารถเอาตรงนั้นมาปรับปรุงในการการแสดงแล้วก็
ครับ
ในหัวข้อที่เราได้ครับผม
ในเรื่องการแสดงนี่แบบว่ามีแบบว่าใครมาโค้ชให้ไหมหรือว่าเราดูกันเองหรือว่ายังไง
ก็ก็จะมีอาจารย์เนี่ยนะครับว่าคอยดูให้อัดวิดีโอแล้วเราก็มาเช็คกันว่าตรงไหน
อ่าฮะ ครับ
point ตรงไหนไม่ work ตรงไหนควรแก้อะไรเงี้ยครับ
ครั้งหน้าต้องปรับปรุงอะไร
ใช่ ครับ
ก็จะมีการเช็คแบบนี้กันเสมอ
ใช่ครับ
อ่ะทีนี้นอกจากเบื้องหลังความสำเร็จของเราที่เป็นคุณครูไปแล้วนะฮะอีกหนึ่งความสำเร็จหนึ่งที่ทุกๆความสำเร็จจะต้องมีเบื้องหลังตรงนี้
ครับ ครับ
support นั่นก็คือครอบครัว คุณพ่อคุณแม่มีส่วนยังไงบ้างกับความสำเร็จของเรา
ครับผม คุณพ่อคุณแม่เป็นส่วนเป็นกำลังใจสำคัญครับผมก็ก่อนไปท่านก็จะบอกเสมอว่าไม่จำเป็นต้องหวังรางวัลแต่ว่าพอไปอยู่ตรงนู้นเนี่ยไปอยู่
อือฮึ
conference เนี่ยแน่นอนเราได้ทั้งประสบการณ์อยู่แล้วได้ทั้งเพื่อนใหม่ๆเพราะนั้นตรงนั้นถือเป็นเป็นสิ่งที่เหมือนจะมีค่ามากกว่ารางวัลที่ที่เราได้รับมาอีกครับผม
ครับผม อือฮึ ครับนั่นคือกำลังใจจากครอบครัว
ในส่วนนั้น ใช่ครับผม
เราไปอยู่กันที่โน่นนานไหมฮะ
ไปอยู่กันห้าวันครับผมอยู่ที่นู่น
ห้าวันมีคิดถึงบ้านมีคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็มีคิดถึงครับผมเพราะอาหารมัน <laughs> มันก็ต่างกันบางทีครับผมก็เลยก็คิดถึงเหมือนกันครับ
อ่าฮะ ครับผม ก็ต้องปรับตัวเยอะแต่ก็โชคดีว่าได้กำลังใจจากครอบครัว
ใช่ครับ ใช่ครับผม
คิดว่าครอบครัวมีผลแค่ไหนกับการที่เราสามารถที่จะมีความสำเร็จอย่างวันนี้ได้
มีผลค่อนข้างมากครับผมเพราะว่าครอบครัว เราไม่ไม่ไปกดดันทำให้เราเครียดว่าเฮ้ยเราต้องชนะนะเราต้องอะไรนะเขาให้เราสบายใจ
ครับ ครับ
ให้ทำงานอย่างเต็มที่มากกว่าเพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะเป็นแรงผลักให้เรา
อือฮึ
ไปถึงชัยชนะได้ครับผม
ยิ่งเขาไม่กดดันเรายิ่งมีความรู้สึกว่าเราต้องทำให้สำเร็จนะ
ใช่ครับผม
นะฮะอันนี้ก็เป็น อุปสรรคนะครับแล้วก็ความท้าทายต่างๆที่น้องๆนะครับได้ผ่านไปแล้วนะครับแต่ว่าช่วงหน้านะฮะเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยถึงเคล็ดลับและเทคนิคในการประสบความสำเร็จนะฮะระดับนานาชาติเป็นถึงตัวแทนประเทศเขาต้องมีอะไรกันบ้างติดตามชมช่วงหน้าในฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
ครับผม ครับผม
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
สำนักงานกสทช มีหน้าที่บริหารกำกับดูแลและจัดสรรคลื่นความถี่กิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์กิจการโทรคมนาคมและกำกับดูแลการใช้เลขหมายโทรคมนาคมรวมถึงการพิจารณาอนุญาตการกำหนดหลักเกณฑ์ประเภทกิจการโครงสร้างอัตราค่าบริการตลอดจนการออกระเบียบเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของกสทช.ตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.
พี่ครับเดี๋ยวก่อนเราไปทะเลนะฮะเดี๋ยวเราแวะโรงเรียนบ้านเนินรักก่อนนะครับเขาบอกว่าเป็นโรงเรียนกิจกรรมต้นแบบการจัดการเรียนการสอนวิชาสหกรณ์น่าสนใจ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับที่นี่
ะ
ะ
โรงเรียนบ้านเนินรักใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
ถูกต้องมาไม่ผิดที่แล้วนะฮะวันนี้กินได้ข่าวว่าแบบแถวนี้เนี่ยโดยเฉพาะโรงเรียนนี้เนี่ยเขามีความโดดเด่นเรื่องของการจัดกิจกรรมสหกรณ์จริงไหมครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องเหนือนะคะ พาพี่เขาไปชมกิจกรรมสหกรณ์ของโรงเรียนบ้านเนินรักค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับผมไปน้องเหนือ
ได้เลยค่ะคุณครูคะ กัน
กิจการของโรงเรียนนะฮะเรื่องสหกรณ์มีอะไรกันบ้าง
ก็
อืม
มีสหกรณ์ร้านค้านะคะแล้วก็สหกรณ์ออมทรัพย์
ครับผม อือฮึ
แล้วก็สหกรณ์ส่งเสริมการผลิตค่ะ
เอาแบ่งออกเป็นสามอย่าง
ค่ะ
ที่ที่เรายืนอยู่นี่คือที่ไหน
สหกรณ์ออมทรัพย์ของโรงเรียนบ้านนันรักค่ะ
โอเคถ้าอย่างนั้นพี่ขอเข้าไปดูข้างในได้ไหมครับ
ได้ค่ะโอเคค่ะอ่าอันนี้ฝ่ายธุรการค่ะ
โอเค ครับผมมีฝ่ายธุรการ
ฝ่ายการเงินค่ะแล้วก็บัญชี
อือฮึ
แล้วก็ผู้จัดการ รองผู้จัดการค่ะ
ตำแหน่งต่างมาได้ยังไง
ก็มาจากการลงมติในที่ประชุมสามัญใหญ่นะคะ เราก็จะเลือกคณะกรรมการใหม่ในภายหนึ่งปีนะคะ
ครับ อือฮึ
ก็คณะกรรมการชุดนี้นะคะ ก็จะทำงานหนึ่งปี แล้วก็พอเริ่มการศึกษาใหม่แล้วเราก็จะเลือกคณะกรรมการชุดใหม่ค่ะ
อ่าก็หนึ่งชุดทำงานหนึ่งปีจบปีปุ๊บก็เลือกชุดใหม่ขึ้นมาทำต่อ
ปีค่ะ อ่ะค่ะ
ครับผมถ้าอย่างนั้นเราไปดูส่วนอื่นกันต่อดีไหม
ได้ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันต่อครับ
สหกรณ์ส่งเสริมการผลิตค่ะ ก็จะเป็นเด็กนักเรียนนะคะเขาจะทำขนมมา
ครับผม อือฮึ
แล้วก็จะเอามาขาย เอามาส่งกับสหกรณ์ พอได้ เงิน
อ่าฮะ
แล้วก็จะหักทุนออก เอากำไรออก แล้วก็จะเก็บไว้ แล้วก็เอาไปปันผลปลายปีค่ะ
ครับผม
พอปลายปีนักเรียนก็จะได้ปันผลกันทุกคนเลยค่ะก็จะเอาไปฝากที่ธนาคาร
อ๋อ
ก็จะทำให้ นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียนกันทุกคนค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อ
จะไปดูสหกรณ์ร้านค้าค่ะ ของโรงเรียนเราค่ะ
โอเค งั้นตามไปเลย
ค่ะ อันนี้เป็นเกียรติบัตรกรมส่งเสริมสหกรณ์ค่ะ
อือฮึ
ที่ของโรงเรียนบ้านนันรักค่ะ ได้รับรางวัลชนะเลิศการจัดนิทรรศการที่ศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีค่ะ นี่นักเรียนทำเองค่ะ เป็นกระปุกออมสิน
อ่า
แล้วก็นี่ค่ะเป็นดอกเสหีเอามาแปรรูปเป็นเป็นพวงกุญแจ
ว้าว
นี่เป็นกระเป๋าใส่ของกระเป๋าใส่โทรศัพท์ แล้วก็อันนี้เป็นฝ่ายฝ่ายทะเบียน
ไฟทะเบียน
พอเขาซื้อใช่ไหมคะเขาก็จะมาที่ฝ่ายทะเบียนแล้วก็บอกว่าเราซื้อของไปเท่าไหร่ฝ่ายทะเบียนก็จะจดพอปลายปีใช่ไหมคะเราก็จะดูเอ่อแต่เลขบัญชีว่าแต่เลขบัญชีเนี่ยมีเงินที่มาซื้อเท่าไหร่เราพอปลายปีปุ๊บ
อ่าฮะ ครับ อืม
อ่าประชุมสามัญใหญ่เราก็จะปันผลให้กับสมาชิก
ครับ
อ่าแล้วก็สมาชิกเนี่ยอ่าเขาก็จะได้เงินเฉลี่ยคืนกันทุกคนค่ะ
อืมก็ถือว่าทุกคนพอใจ
ค่ะ
นะ ขอบคุณคุณครูรัศมีครับ
ค่ะ
และน้องเหนือ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะโรงเรียนบ้านเนินรักของเรายินดีต้อนรับค่ะ
ครับผมถ้ามีโอกาสก็คงจะได้มาเยี่ยมเยียนกันใหม่นะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ครั้งหน้านะฮะเราจะไปกันที่ไหนนะครับต้องติดตามชมวันนี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
สนับสนุนโดย ออดัส เอ็กซ์ตร้า โทนิคและแชมพู
ช่วงนี้สนับสนุนโดยแป้งทอดกรอบโกกิ
ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะฮะกับรายการฝันให้ไกลไปถึงครับผมตอนนี้นะฮะแขกรับเชิญของเราที่คุยกับเรามาตั้งต้นรายการจนถึงตอนนี้คือน้องจอร์จนะครับผมตัวแทนของนักเรียนไทยในการแข่งขันระดับนานาชาติ เอส ไอ เอส ซี สองพันสิบสามครับผมทีนี้มาดูเรื่องของน้องจอร์จกันบ้าง
ครับผม
นะรู้มาว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราไม่ได้เป็นคนเรียนเก่งอะไรขนาดนั้น
ครับ อ่าฮะครับ
เรามีวิธีการพัฒนาตัวเองยังไงจากเด็กหลังห้องขึ้นมาเป็นนักเรียนแถวหน้า
ก็ ตอนแรกคือเริ่มเริ่มจากย้ายโรงเรียนแม่อยากให้เรียนภาษาก็เลยมาอยู่โรงเรียนนี้ซึ่งเป็นโครงการ English Program
ครับผมก็เรียนภาษาอังกฤษล้วน
ทีนี้ ใช่ครับก็ตอนมาไม่มีความรู้ด้านภาษาอังกฤษเลยก็คือรู้แต่ A ถึง C
อือฮึ
แต่ว่า พอมาปรับพื้นฐานซัมเมอร์ที่นี่ ทุกอย่างสอนเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย เราไม่รู้เรื่องเลยครับผม
อือฮึ
พอสอบอะไรปุ๊บได้ศูนย์บ้างได้อะไรบ้างมันเริ่ม เอ๊ะทำไม เราโง่หรือเปล่า
อ้าว
ทีนี้ก็เลย มีเพื่อนเพื่อนไม่ได้มากดดันเราคือ
ครับ
เราคิดว่าเขามากดดันเราเองแต่เพื่อนจริงๆเขามาช่วยเราเออจอร์จไม่เข้าใจตรงนี้
อือฮึ
ต้องเป็นอย่างนี้นะ เราก็ได้กำลังใจจากตรงนี้ว่าเออมันไม่มีไม่มีคนมาดูถูกเรา
อือฮึ
เขาช่วยเราเราก็เลย ตั้งใจใหม่กลับไปศึกษา ภาษาอังกฤษตั้งแต่เริ่มเลย
ครับ
ครับตั้งแต่ของประถมเลยขึ้นมาแล้วก็อ่านเองบ้างถามอาจารย์บ้าง
อ่าฮะ
การฝึกเนี่ยก็เริ่มต้นจากต้องอ่านหนังสือก่อนว่าให้เรารู้เบื้องต้นรู้อะไรก่อนแล้ว
ฮะ ครับ
พอเรารู้ปุ๊บ ตอนแรกคือเราฟังฝรั่งไม่รู้เรื่อง
อือฮึ
เราก็เลยว่าเอ้ยเราจะฝึกการฟังที่ไหนดีเราก็เลยมองว่า
อ่าฮะ
ปกติถ้าเรา อย่างภาษาไทยเนี่ยเราดูหนังเราฟังเพลง
ครับ
เราก็เลยไปดูหนังฟังเพลงดูข่าวของต่างประเทศใช่ครับผม
เป็นภาษาอังกฤษ อ่าฮะ
ตอนแรกฟังไม่รู้เรื่องเลยเราก็เราก็ลองเอาตรงนั้นมามาแปลเป็นภาษาไทยก่อนฝึกตรงนั้นไปเรื่อยนานใช้เวลาปีสองสามปีเลยกว่า
อืม แล้วต้องต้องทำอย่างสม่ำเสมอ
ใช่ครับกว่ากว่าจะรู้เรื่องแต่แต่พอพอฟังรู้เรื่องปุ๊บมันก็จะฟังทั้งหมดรู้เรื่องหมดเลยครับก็เป็นก็เป็นแรงพอเราทำได้มันก็เป็นมันความภูมิใจแล้วก็ผลักดันให้เราพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับใช่
อือฮึ ครับในฐานะที่เราผ่านจุดนั้นมาได้แล้วมีอะไรแนะนำกับเขาไหมฮะ
ก็สิ่งแรกเลยนะครับก็คือต้องเปิดใจยอมรับก่อนว่าภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ใช่ภาษาไม่ใช่ภาษาหลักของเราเพราะฉะนั้นในการใช้ผิดในการใช้อะไรบ้าง
ครับ
มันไม่ใช่ภาษาเราเราไม่จำเป็นต้องรู้ขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเราไม่เปิดใจยอมรับมันเลย
อือฮึ
เราก็จะ ไม่รู้ถึงความถูกต้องไม่รู้ถึง การพูดที่ถูกต้องของภาษานั้นเลยเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยคือต้องเปิดใจยอมรับมันก่อนแล้วก็ทุ่มเทครับความทุ่มเท
อือฮึ ครับ อืม
ศึกษามาอย่างจริงจังครับผมไม่ใช่เรียนเรียนผ่านไปผ่านไปมันก็
ฮะ ต้องใส่ใจกับมันอะไรนะเออ
ก็ไม่รู้ใช่ครับผมก็ต้องใส่ใจมีความพยายามขยันสม่ำเสมอครับผมเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่ยากสำหรับเราในตอนแรกแต่ถ้าเราได้แล้วมันก็จะเป็นแรงผลักอย่างที่บอกก็คือในการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ
มันจะดีขึ้นยิ่งขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับผม
อ่ะทราบมาว่านอกจากผลการเรียนของเราที่ดีเนี่ยเรายังทำกิจกรรมด้วยก็เป็นนักกิจกรรมคนหนึ่ง
ครับ ครับผม ครับผมก็
นะฮะเราทำกิจกรรมอะไรมาบ้างเยอะแยะมาแค่ไหนบอกเราหน่อย
ครับก็ก็ทำกิจกรรมค่อนข้างมากอ่ะเราเป็นคนชอบทำกิจกรรมอยู่แล้วด้วยคือไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเด็กเรียนเด็กเนิร์ดอะไรมากมายครับผมก็อย่างเป็นรองปีนี้เป็นรองประธานนักเรียนครับผมปีสองห้าหกก็
ครับผม อือฮึ ครับผม
เป็นกรรมการนักเรียนในการดูแลกิจกรรมทั้งหมดของโรงเรียนครับผมไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็เราก็ต้องออกหน้าทั้งหมดเลยครับผม
ครับ เราก็ดูแล
รวมถึง เคยเป็น staff ไปคุมน้อง
อือฮึ
ครับผมไป เป็น staff แต่ต้องใช้ภาษาอังกฤษทั้งหมดในค่ายในการสื่อสารก็ได้ใช้ได้ฝึกภาษาใช่
ได้มีประสบการณ์เยอะมากขึ้น
ครับผม
แล้วเรื่องรางวัลล่ะเห็นบอกว่ามีรางวัลการันตีด้วย
มีรางวัลก็ได้รับอ่าโล่คนดีศรีสุนันทาปีสองห้าห้าสี่ครับผมก็คือได้รับรางวัลเรียนประพฤติดีสามสามปีซ้อนครับผม
ครับผม สามปีซ้อนเขาพิจารณาจากอะไรบ้างครับ
เขาพิจารณาโดยรวมครับผมทั้งลักษณะนิสัยของตัวเด็กแล้วก็ผลการเรียนอะไรเงี้ยครับผม
อือฮึ ทีนี้นอกจากกิจกรรมต่างๆที่เราทำเรื่องของการเรียนมากมายอย่างเงี้ยเรามีวิธีการแบ่งเวลายังไง
อ่าฮะ การแบ่งเวลาก็ ต้องอย่างแรกเลยคือต้องเรียงลำดับความสำคัญของงานแต่ละงานก่อนเพราะว่าเราทำหลายงานพร้อมกันเนี่ย
ครับผม
มันต้องมีเราต้องเลือกว่าไหนสำคัญกว่าทำให้เสร็จก่อนอ่ะ
ดูว่าว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
ใช่ ใช่ครับผมพอเราตั้งใจเรียนในห้องเนี่ยเวลาจะสอบหรือจะอะไรเราไม่จำเป็นต้องทวนเยอะ
ฮะ อือฮึ
ผมพอเราเข้าใจตั้งแต่ตรงนั้นปุ๊บมันก็มันก็เหมือนกับเป็น long term memory คือจำไปเลย
เราเราได้มีเรียนพิเศษข้างนอกบ้างไหม
มีม
กวดวิชีา
มีบ้างครับผมเพราะว่าก็ใกล้จะสอบเอ็นในปีปีหน้าแล้วครับผม
อยากเข้าคณะอะไรฮะ
อยากเข้าวิศวกรรมนาโนครับไปเป็นวิชาที่ค่อนข้างชอบฟิสิกส์ครับครับผม
ครับผม เรามีต้นแบบของเราไหมว่าเราอยากเดินตามรอยใครหรือว่าเราเห็นว่าใครเป็นฮีโร่เป็นไอดอลสำหรับเรา
จริงๆไอดอลหลักๆของจอร์จเลยก็คือพ่อกับแม่ครับผมเพราะท่านเป็นคนที่คอยให้กำลังใจแล้วก็คอยสนับสนุน
ครับ
support เราตลอดเวลาทุกอย่างทั้งเรื่อง อ่าจิตใจทั้งเรื่องอะไรครับผมจะคอยให้คำแนะนำเราทุกอย่างไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรก็ตาม
อือฮึ ครับผม
ครับ
พูดถึงคุณพ่อคุณแม่ของเราหน่อย ว่านอกจากเรื่องที่เราบอกมาทำไมเราถึงเห็นท่านเป็นไอดอลเป็นคนต้นแบบสำหรับเรา
พ่อกับแม่เป็นคนที่เขาจะไม่ไม่เคยกดดันเราเลยครับผมจะเป็นคนที่ให้กำลังใจเราทางบวกตลอด
อือฮึ ครับ
ว่า ไอ้ไม่เป็นไรค่อยถ้าเราพลาดก็เริ่มใหม่
อือฮึ
ใช่ให้เรียนรู้ตรงนี้เป็นบทเรียนหยิบยกตรงนี้เป็นประสบการณ์ไปครับผมก็ได้แรงผลักดันตรงนี้มาเรื่อยๆในการเรียนก็ก็ทำให้ประสบความสำเร็จค่อนข้างดี
อือฮึ ครับผม คิดว่ามีลักษณะนิสัยอะไร ที่เด่นสำหรับเราที่ทำให้คนอื่นเขายอมรับเราแล้วก็เป็นนิสัยที่แบบคุณพ่อคุณแม่สอนเรามาปลูกฝังเรามา
ก็แม่จะ สอนเสมอว่าให้ให้ขยันแล้วก็ทุ่มเทในทุกงานที่เราทำครับผมก็ใส่ใจทุกงานไม่ว่ามันจะเล็กจะใหญ่หรือระดับประเทศหรือแค่โรงเรียนต้องตั้งใจทำทุกงานให้ออกมาดีที่สุดครับ
อือฮึ ครับ อือฮึ ให้ทุ่มเททุกอย่างนะฮะเนี่ยแหละเป็นเคล็ดลับแล้วก็เบื้องหลังความสำเร็จจริงๆ
ครับผม ครับ
สุดท้ายแล้วครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเพื่อนๆเรา
ครับ
น้องๆหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่กำลังชมรายการของเราอยู่เรามีอะไรฝากถึงคนเหล่านั้นไหม
ก็ ฝากในเรื่องของการอ่าการตั้งใจเรียนดีกว่าครับเพราะว่า
ครับผมกับคนวัยเดียวกันนะอ่ากับน้องๆก่อนอ่ะ
ใช่ครับผมเพราะเพราะอย่าง เดี๋ยวนี้เด็กเรียนเรียนพิเศษอะไรก็ค่อนข้างมากแต่ว่าถ้าเรามองจริงๆถ้าเราตั้งใจเรียนในห้องให้รู้เรื่องเนี่ยตรงไหนไม่เข้าใจถามอาจารย์เนี่ยมันประหยัดเวลาในการที่จะเอาไปทำ
ครับ
ไปเรียนได้เยอะแล้วเอาเวลาตรงนั้นเนี่ยไปทำกิจกรรมอื่นๆ ซึ่งเวลาของเราก็จะมากขึ้นครับผมเรา
อือฮึ
สามารถเอาเวลาตรงนั้นไปทุ่มเทให้กับสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราสนใจได้มากขึ้นตรงนั้นก็จะนำเราไปสู่ความสำประสบความสำเร็จได้มากขึ้นเหมือนกันครับผม
ครับ วันนี้นะถ้าเกิดใครได้รับชมรายการฝันให้ไกลไปถึงของเรานะครับผมก็จะต้องเห็นแล้วล่ะแล้วก็เชื่อแน่นอนว่าทุกคนจะรู้สึกชื่นชมกับความสามารถของเด็กไทยเหลือเกินนะครับที่ทุกวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่ พัฒนาตัวเองเท่านั้นแต่สามารถที่จะสู้แล้วก็ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับนานาอารยประเทศได้อย่างเต็มภาคภูมินะครับเหมือนกับแขกรับเชิญของเราวันนี้ที่นำความภาคภูมิใจมาไม่ใช่แค่สู่ประเทศแต่ว่าสู่ตัวเองสู่ครอบครัวสู่สังคมนะซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเหลือเกินนะครับวันนี้ขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะครับน้องจอชฐิติพลสินเครือสวนครับผมขอบคุณครับ
ครับผม ครับ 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 ครับ
กลับมาพบกับรายการฝันให้ไกลไปถึงได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใจต้องกา ร ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง